โอเค โอเคครับผมก็วันนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับดาวนี่นะครับผมก็สำหรับใครที่แบบวันแม่นะครับ อยากจะพาคุณแม่ไป ไม่รู้จะไปพาไปที่ไหนนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกับดาวนี่ก็ได้นะครับ ผมก็ ตอนนี้เราขายเดี่ยวกันมานานแล้ว เราอยากเจอแบบแพ็คคู่ไหม อ่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานแล้วงั้นเชิญพี่ดิวหน่อยครับ
แป๊บแป๊บขอซับหน้านิดนึง <laughs> ขอซับหน้านิดนึงเดี๋ยวไม่รอ
โอเค โอเค ระหว่างรอ ระหว่างรอนะครับผมขอ เขาเรียกว่าขายของนิดนึง
อ่ะพอเสร็จเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ขอโทษครับขอโทษครับเอาขายของก่อนอ๋อเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราอยู่ข้างๆขอขอเดี๋ยวเรา
เฮ้ยเดี๋ยวดิขอขายของก่อนขายของก่อน โอเคโอเค ขายของนะ
ซึมซับไป
นะครับผม
ครับ
ตอนนี้นะครับ นอกจากละครของผมนะครับ ตราบาปสีขาวนะครับ จะ on air วันที่ สาม สิงหาแล้ว <laughs> ถูกต้องนะครับผม ผมยังมีซิงเกิลเพลง เพลงประกอบละครนะครับ ชื่อเพลงว่าอะไร อ่ามาจากไหนก็รักเธอนะอยากฟังไหม
อืม
เอานิดนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงก่อนฟังต้องต้องต้องกรี๊ดดังๆนะเป็นกำลังใจให้น้องนะโอเคไหมเอาซับเหงื่อซับเหงื่อซับเหงื่อโอ้ย โอ้ย
เวลาส่วนตัว
เอาไหมครับเดี๋ยวเพี้ย
เอาพร้อมกันยังครับ
ครับ
ไม่ว่ามาจากไหน หัวใจมันก็รักเธอ อยากดูแลเสมอ แม้เจ็บยังไงไม่หวั่น เลือกแต่ฉันเลือกไม่ได้เองแต่ขอเลือกเป็นก็แล้วกันเลือกเป็นคนที่รักเธอจนหมดหัวใจ
ปรบมือปรบมือนะครับผม
นะครับผมขอบคุณครับ
สำหรับ สำหรับละครเรื่องตราบาปสีขาว on air วันที่
วันที่สามครับอ่า
ให้เขาตอบไหม อ๋อตอบได้หมดเลยเดี๋ยวเหนื่อย
อย่าลืม อย่าลืมดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายด้วยนะครับผมนะฮะ
ครับผม นะนะแล้วก็ Video and Friend ด้วยนะครับกำลังจะวางแผงแล้วนะโอเคนะ เออ วันนี้เนี่ย
อ่า
ไม่ได้ออกงานด้วยกันนานมาก
ใช่กี่กี่เดือนหลายเดือนมาก
ใช่ครับ หลายเดือนมากตั้งแต่ตั้งแต่แบบว่า น้องเนี่ยครับเป็นพระเอกดังนะครับผมว้า
โอ้ ยังไม่ทันฉายเลยพี่
อ๋อเหรอ ไม่รู้ไงก็รู้สึกว่าถ้าเกิดละคร on air ปุ๊บต้องดังแน่นอนไงนะนะ
โอเค
นะ
ครับ
อยากร้องเพลงด้วยขอร้องเพลงด้วยสักเพลงได้ไหมครับน้องสิงโตครับ
ได้เลยครับผมยินดีมาก
นะ วันนี้เนี่ยเพลงที่เลือกมาเนี่ยร้องให้ทุกคนตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับความหมายดีมากครับ
ครับ ถูกต้องนะ ไปเลยดีกว่าครับผมไปเลยครับ
ไปเลยครับ มา
เพลงนี้นะคาดว่าช่วยกันร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม ช่วยโยกหน่อยเร็วครับ เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใจที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกัน ที่โลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ
หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาคิดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนต้องวนมาได้พบเธอความบังเอิญเพียงชีวิตฉันไป แค่แรกเจอ แค่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
เอาผมมาช่วยกันหน่อยครับ
จะบินข้ามไปกี่ฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นที่เรามาเจอกัน ที่โลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาคิดไว้ และก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนต่างวนมาที่พบเจอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
เอาทางนี้บ้างเหรอทางนี้ทางนี้ผมหน่อยแล้ว
ที่ใครไม่คิดไว้ หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนต่างวนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ เหมือนเธอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ
ขอบคุณครับ ยิงด้วย
ครับ
โอ้โห
อะอะไรนะอะไรนะยิงเออเมื่อกี้เมื่อกี้น้องสิงโตทำท่าอะไรนะครับยิงยิงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ยิงหัวใจออกไปนะ โดนโดนไหมโดนไหม อ๋อไม่โดนไม่โดนยิงอีกสักทีไหมครับยิงอีกสักที
พี่ว่า พี่ว่าแค่ยิงไม่พอหรอกกระโดดลงไปทั้งคู่เลยดีกว่า
ครับ อุ้ยสะดุด
อะไรอย่างเงี้ยคงรอกันเยอะขอเสียงกรี๊ดดังให้กับสองหนุ่มเลยหนึ่งรอบด้วยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับผม
ครับ
และช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีที่ได้มีการช้อปปิ้งสินค้าของดาวนี่แล้วก็ลงชื่อเรียบร้อยอ่ะขอกล่องด้วยค่ะ
อืม กล่องมหาสมบัติของเรา
โรคเดี๋ยวเราจะเรียกขึ้นมาสองท่านผู้โชคดีของเรา
นะครับ เอ้ยมีสีแดงนี้ด้วย
สูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะดาวนี่กลิ่น
อ๋อ
Passion
อ๋อแล้วถ้าสีม่วงครับ
สีม่วงจะเป็นกลิ่น Attraction ค่ะจะช่วยเพิ่มความหอมด้วยเทคโนโลยีไมโครแคปซูล
อ๋อ
ว่าจะมีเม็ดไมโครแคปซูลเนี่ยอยู่ตามเสื้อผ้าของเราเวลาปรับผ้านุ่มแล้วนะคะทุกครั้งที่เราจะขยับตัวเนี่ยกลิ่นจะหอม
อืม ครับ อื ม ไม่ต้องใช้น้ำหอมเลย
ถูกต้องมาเดี๋ยวให้หนุ่มๆจับชื่อแฟนคลับขึ้นมา
ครับ
ครับโอเค
หนึ่งคนต่อหนึ่งชื่อค่ะ หยิบเลย หยิบแล้วประกาศด้วยเขาคงอยากได้ยินจากเสียง
อุ้ยหายไปไหน
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
ไม่หาย อ๋อได้แล้วครับ
หนึ่งใบปา
โอเค
ครับ
ครับน้องดิวด้วย เขาอ่านเองก็อ่านเองเพราะว่าข้างล่างคงอยากได้ยินจากปากน้องสิงโต
อืม
ใช่ไหม
อื ม โอ้ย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 
ดิวหยิบนานเนาะอย่าคำนานเนี่ย
อืม
ยังไงยังไง
ครับ
คุณคุณเนาะ
คุ้นๆผมว่าชื่อนี้คุ้นมากมากเลยฮะ
คุณคุณนะ คุณคุณเมื่อวานเขียนภาษาอังกฤษไง
ใช่ครับ
อ่านไม่ออกไง
ใช่วันนี้เลยเขียนภาษาไทยมานะ
โอเคเคลียร์ขึ้น
อ่านออกเลยทีเดียว
สิงโตก่อนเนี่ยสิงโตก่อนดีกว่า
ครับผมสำหรับผู้โชคดีครับหมายเลขยี่สิบห้าครับ คุณ คุณเฟย์ครับผมคุณเฟย์คุณเฟย์
ต้องใช้เวลาการอ่านนิดนึง น้องเฟย์ก็อยู่ไหนคะ
อ่าน้องเฟย์เหรอฮะอ่าตัวเล็ก
อ๋อ
ส่งส่งคุณแม่
ตัวเล็ก
ตัวน้อยตัวน้อย
ขึ้นมาแทนไหมคะส่งคุณแม่ขึ้นมาแทนก็ได้ค่ะ ส่งคุณแม่ขึ้นมาแทนก็ได้ คุณแม่คุณลูกขึ้นมาพร้อมกันก็ได้ค่ะกันน้องไม่ขึ้น คุณคุณแม่คุณแม่
ง่ายก็ดาวนี่ไงก็เหมาะกับแม่กับลูกไงครับ
อ่า คุณคุณแม่
ใช่